สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังตกลงกันอยู่ว่าเอ๊ะจะไลฟ์ในช่องของตัวเองหรือเปล่า
เออ เอง
ก็วันนี้นะคะอยู่กับคุณแม่ลูกสามแม่ปลานะคะ
แม่ปะ ใช่
ก็วันนี้มาสอนเทคนิคอะไรหมอเยอะแยะมากมายเลยว่าคุณหมอไปเล่น TikTok สิหมอเล่นไม่เป็นเลย ก็เลยถามว่าแบบทำคอนเทนต์อะไรที่ทำให้คุณลูกค้าได้รู้จักเรา
ของแม่จะทำเกี่ยวกับครอบครัวลูกๆอะไรประมาณนี้อยู่กับลูกๆเลี้ยงลูกชายอยู่กับลูกสะใภ้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เลี้ยงลูกชายอยู่กับลูกสะใภ้
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของหมอรู้จักคุณแม่ปลาทุกคนเลยแล้วหมอก็เลยถามว่าทำไมถึงรู้จักคุณแม่เขาเหรอคะไหนหมอขอดูหน่อยทำไมถึงเรียกว่าคุณแม่พี่เขายังสาวสาวอยู่เลยนะคะ อยากดูมากเลยลูกชายหล่อเหรอลูกชายหล่อเหรอบอกว่าอยากเป็นลูกสะใภ้
มันไม่ได้หล่อมาก
แล้วเปิดให้หมอดูนะว่าแบบว่าเนี่ยคุณหมอเนี่ยอันนี้คือรูปอะไรนะลูกสะใภ้นะคะเนี่ยไม่ใช่ลูกพี่เขาบอกว่าอ้าวลูกชาย3คนเหรออะไรอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ ลูกชายสามค่ะลูกชายสาม
วันนี้เห็นหุ่นแซ่บๆแบบนี้มีปัญหาอะไรที่มาโรงพยาบาลดูดไขมันของเราคะ
โอ้มีเป็น บางคนเห็นแบบเราจะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ คลุมกางเกงตัวใหญ่ๆจะไม่ค่อยรู้ว่าปัญหาเราอะเอ๊ะคนเห็นว่าตัวผอมจังตัวเล็กจังไม่อ้วนแต่ปัญหาคือหน้าท้องเป็นลูกเลยค่ะแล้วก็ เป็นห่วงยางเวลาแบบไปเที่ยวทะเลคือใส่ชุดบิกินี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยตอนนี้อยากจะแซบกับลูกสะใภ้ละ
ไม่ได้เลย ก็
จะแข่งหุ่นกับลูกสะใภ้ละก็เลยแบบว่าขอแซบหน่อย
ค่ะ
มาดูดไขมันใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วพี่ปลาบอกว่าให้หมอเรียกพี่ปลาหรือคุณแม่อ่ะแม่ปลา
แม่ปลาก็ได้ค่ะ จะติดเรียกตัวเองว่าแม่มากกว่า
จะอ่ะแม่ปลาอ่ะ แม่ปลาบอกว่าปกติตัวเองก็ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆที่ทำให้ปกปิดความเป็นไขมันส่วนเกินอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมตัดสินใจดูดไขมัน
ก็มันเราออกกำลังกายไม่ได้ด้วยเพราะว่าด้วยเรื่องสุขภาพแล้วก็หลังไม่ค่อยดีออกกำลังกายเพราะว่าถ้าเน้นช่วงเนี้ยมันต้องเน้นเกี่ยวกับ
อ่ะใช่ใช่อ่ะ
มันก็คือยากก็คือเคยดูดมาแล้วค่ะเคยดูดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออมันดูดไขมันมันง่ายกว่าการออกกำลังกาย ก็เลยเลือกที่จะดูดไขมัน
ก็ถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูดไขมันมาแล้วนะก็ค่อนข้างที่จะ happy กับการดูดไขมันเนาะก็
ค่ะ
วันนี้เพิ่งมาโรงพยาบาลเราเป็นครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างกับโรงพยาบาล
ครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกแบบ คือเหมือนมันไม่ใช่โรงพยาบาล
ตืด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 ดีไหมตืดตืดบรรยากาศตืดตืดดีเนาะ
ใช่ค่ะมันดูบรรยากาศดีแล้วก็มันแบบ ต้อนรับดีมากค่ะพนักงานน่ารักมากค่ะ
ก็จริงๆเราก็ดูแลลูกค้าทุกท่านเนี่ยเหมือนที่ดูแลแม่ปลานี่แหละเนาะว่าแบบก็อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วได้รู้สึกกับ
ใช่ค่ะ
สัมผัสอีกหนึ่งบรรยากาศ อย่างถ้าพี่ปาน่ะเคยไปทำแบบอย่างอื่นมาแล้ว เราอาจจะไม่ได้รู้สึกกลัวหรือตื่นเต้นมากกับการดูดไขมัน แต่ถ้าลูกค้ามาดูดไขมันครั้งแรก
ค่ะ
อาจจะรู้สึกตื่นเต้น ถ้ามันเป็นบรรยากาศโรงพยาบาลอ่ะเขาอาจจะรู้สึกแบบอุ๊ยกลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
น่ากลัวใช่ถ้าไปโรงพยาบาลจะ feel น่ากลัว
ใช่ไหมอ่ะก็เลยแบบอยากจัดบรรยากาศว่าขอให้แบบคลึกครื้นตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้อารมณ์แบบเหมือนโรงแรมเข้าไปอยู่ในห้อง
ใช่ใช่ feel แบบ น่านั่งเล่นมาก
เหลือ coffee bar ตอนนี้กำลังจะเปิด coffee bar เพื่อที่จะให้แบบญาติๆที่มาด้วยอ่ะตอนที่รอเราอ่ะได้รู้สึก
อื ม
relax ผ่อนคลาย
อ๋อ
หรือจะไปตรงนี้ก็ได้เนาะเซ็นทรัลใกล้ๆ
อ๋อติดกันเลย
เดิน ติดกันเลยเนาะก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายสำหรับทางลูกค้าของเราแล้วก็ญาติๆที่มารอเนาะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่รบกวนแม่ปาแล้วเนาะก็มาให้ทักทายเพื่อนๆนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราชมในบรรยากาศของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
OR ว่าดูดไขมันเนี่ยจะได้ไขมันเยอะขนาดไหนก็วันนี้นะคะ ทีมแพทย์ของเราทุกๆท่านจะทำให้คุณแม่ปาเนี่ยได้กลับไปใส่บิกินี่สวยๆเนาะเพื่อที่จะแบบไม่ต้องใส่เสื้อผ้าตัวโคร่งๆแล้วที่บอกว่าต้องใส่โคร่งมาตลอด ฝากให้หมอหน่อยฝากโรงพยาบาลดูดไขมัน KMB หน่อยค่ะ
ก็ฝากโรงพยาบาล KMP ที่นี่ด้วยนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าคุณหมอที่เนี่ยเก่งแล้วก็ พอถามคุณหมอแล้วคุณหมอมาจากศิริราชคือแบบมั่นใจเพราะว่าตัวเองก็คือรักษาตัวอยู่ที่ศิริราชตลอดคือแบบมั่นใจแน่ที่นอนที่นี่แน่นอนค่ะบอกเลยแล้วก็เคยทำที่อื่นมาแล้วก็คือแบบ ไม่ขอบอก
ติดตามมานานไหมติดตามมานานไหมที่นี่
ดูมานานมากแล้วค่ะเลื่อนเลื่อนดูคือก็
ถึงปีไหมคะ
เกือบปีแล้วค่ะเกือบปีแล้วค่ะเลื่อนคือดูมาได้สักพักใหญ่ๆหลังจากที่ดูดแล้วมีปัญหาก็คืออยากจะทำเพราะว่าเราอ่ะน้ำหนักลงแล้วก็มันย้วย
ค่ะ อ่า
น้ำหนักลงแล้วย้วยแต่ออกกำลังกายไม่ได้ติดตามคุณหมอมานานก็เลื่อนดูเลื่อนดูก็ยังแต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจมาแค่นั้นเองแต่วันนี้ก็คือแบบโอเคลองตัดสินใจทักมา
โอเค จริงเหรอโอ้ยหมอไปอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำมาจากไหนแบบคือปกติก็จะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลไม่ได้เล่นเลยแหละโซเชียลเนาะเราก็ทำงานเราก็แบบอาจจะเห็นว่าหมออะไลฟ์บ่อยหรือว่าทำคลิปบ่อยแต่ว่าเอาภาวะจริงๆในภาวะหลังเลิกงานไม่ได้เล่น Facebook IG TikTok อะไรทำอะไรไม่ได้เลยน้องๆจะรู้เลยว่าเปิดไลฟ์ให้หมอหน่อยทำยังไงนะอ่านไลน์หมออะไรนะ
เออ ไม่ได้เลย เออ
Facebook หมอถูกเด้งออกแล้วทำยังไงคะก็จะมีน้องๆคอยดูแลตลอดเลยอ่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณแม่ปามากๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ไว้ใจให้ทางหมอโรงพยาบาล KMB ดูดไขมันของเราได้ดูแลเนาะก็
ได้ค่ะ
ยังไงเราก็จะมุ่งมั่นทำให้คุณแม่สวยเนาะที่คุณแม่เลือกไว้ใจเรานะคะอ่ะ
ก็คงได้ LS กลับบ้าน
คุณแม่ปา คุณแม่ปาค่ะคือแบบว่าอะไรนะ คุณแม่เป็น TikTok ที่มีคนติดตามเยอะใช่ไหมอ่ะเขาก็อาจจะคิดว่าคุณแม่เนี่ยได้รับเชิญจากหมอหรือเปล่าที่จะให้มา
อ๋อ ไม่ค่ะ
อ่ะ ค่ะ
มาเองค่ะมาเองมาเองโดยที่แบบไม่ได้ติดต่อเองนั่นเองไม่คุณหมอไม่ได้ติดต่อมาไม่ใช่ไม่ได้รีวิวให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือมาติดต่อเองอยากทำเองแล้วมาเองค่ะ
โอเคค่ะก็
คุณหมอขอ
เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะจะได้สบายใจว่าเอ๊ะมีคุณแม่ปามาทำกับเราที่นี่เนาะก็อาจจะคิดว่าหมอไปเรียนเชิญมาให้มารีวิวให้หรือเปล่าเนาะก็
โรงพยาบาลดังอยู่แล้วค่ะ
เคสนี้เป็นเคสลูกค้าจริงนะคะก็
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจหมอที่แบบให้ทีมงานของหมอได้ดูแลคุณแม่ปานะคะก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ฝากติดตาม TikTok แล้วก็เพจของคุณแม่ปาด้วยนะคะฝากได้ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากติดตาม TikTok และปาด้วยนะคะคุณเจนพอพอรู้ๆกันอยู่
ไหนเป็น TikTok อันไหนเป็นเพจอันไหนเอ่ยเพจนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หูคนติดตามเยอะมาก
อ่า
เพจนี้นะคะทุกคนค่ะสามารถเข้าไปติดตามคุณแม่ได้เลยนะ
2.9M นี่นะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกชายหล่อมาก
ลูกชายหล่อมากหรอเดี๋ยวหมอต้องขอไปแอบดูโอเคค่ะงั้นขอกดติดตามหน่อยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
อันนี้ใครอะหลานโอ้ยมีหลานแล้วด้วยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณแม่ปาไปทำสวยกันเนาะไปเตรียมตัวกันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลานค่ะหลาน <laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ